อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวา เอกองค์ศาสดา ทรงพระคุณเก้าประการ ทะลวงพ้นกิเลสมาร พระกมลสันดาน บริสุทธิ์ผุดผ่องอำไพ ตรัสรู้ชอบกระบวนการใน อริยสัจได้ ด้วยพระองค์เองแจ้งจริง เพียบพร้อมวิชาอ้างอิง จรณะงามยิ่ง ทั้งเก่งทั้งดีครบครัน พระสุรเสียงจำนัน ไพเราะสนอกัน กังวานนุ่มนวลชวนฟัง พระเสด็จแดนใดยัง ทานธรรมไหลหลัง ดับร้อนชโลมโลกร่มเย็น ทั่วโลกธาตุรู้เห็น คุณโทษชัดเจน พระนำหมู่สัตว์ข้ามจร เป็นสารถีฝึกสอน เวไนยนิกร มิมีผู้ใดเปรียบปาน เป็นพระบรมศาสดาจารย์ ทวยเทพสักการ มนุษย์เชิดชูบูชา ตื่นจากกิเลสนิทรา ปลุกปวงประชา รู้กันรู้แก่กลมาร พระไทยแผ่เพื่อเจือจาน แจกธรรมเป็นทาน อำนวยโชคอำนวยชัย ข้าน้อมกายวาจาใจ หมอบราบกราบไหว้ พระบาทบงกฎทศพล ขอพุทธานุภาพดล บันดาลสุภพล ภูลพิพัฒน์สวัสดี สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตัง เวทิตาโพวินยูหิติ โยโสสวาคาโต คุณพระธัมโม หกประการประมาณนี้ พระธรรมานุสาสนี อันพระผู้มี พระภาคตรัสไว้แยบยล เป็นสัจธรรมสากล มีเหตุมีผล ดีงามครบถ้วนกระบวนความ ผู้ใดเชื่อฟังทำตาม เห็นความดีงาม ปรากฏแก่ตนตรงกัน มิมีเงื่อนไขคืนวัน สัจธรรมตั้งมั่น ทำดีได้ดีตลอดไป มีผลควรภาคภูมิใจ บริสุทธิ์โปร่งใส ท้าทายพิสูจน์ตรวจตรา เป็นสิ่งควรน้อมนำมา สู่กายวาจา และจิตเราท่านทุกคน พระธรรมอำนวยมรรคผล รู้ได้เฉพาะตน สำหรับวิญญูทั่วไป ข้าน้อมกายวาจาใจ หมอบราบกราบไหว้ พระธรรมคำสอนทศพล ขอธรรมานุภาพดล บันดาลอิทธพล สุขสมบัติสวัสดี สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ โยโสสุปฏิปันโน คุณพระสังโฆ เก้าประการประมวลมา พระสงฆ์สาวกศาสดา ทรงไตรสิกขา ปฏิบัติเรียบร้อยดีงาม ปฏิบัติเที่ยงตรงตาม แนวสิกขาสาม คือศีลสมาธิปัญญา ปฏิบัติล่วงพ้นกามา พรหมจรรย์โสภา บริสุทธิ์สะอาดปราดราคี ดำเนินข้ามพ้นโลกี อิสระเสรี มิมีเงื่อนไขผูกพัน คู่ควรรับของกำนัน เครื่องสักการะอัน ผู้หวังบุญถวายบูชา คู่ควรต้อนรับเมื่อมา สู่เยาเคหา ก่อเกิดสิริมงคล คู่ควรรับบุญกุศล เพื่อผู้วายชน ที่เรายังรักอาลัย ควรน้อมกายวาจาใจ ประนมมือไหว้ เคารพยกย่องเทิดทูน ควรนับเป็นเนื้อนาบุญ ยอดเยี่ยมด้วยคุณ สมบัติบันดาลโชคชัย ข้าน้อมกายวาจาใจ หมอบราบกราบไหว้ พระสงฆ์สาวกทศพล ขอสังฆานุภาพดล บันดาลมงคล สุขสวัสดิ์พิพัฒน์เทิน ปางเมื่อพระสัพพัญญู เอกองค์บรมครู พิชิตชัยพระยามาร ทวยเทพทุกห้องจักรวาล แซ่ซองสาธุการ ชื่นชมพระบารมี พระพิชิตมารโมลี พระนามชื่อนี้ ปรากฏแต่ครั้งนั้นมา ครั้นแล้วจึงทรงตรวจตรา ทบทวนวิชา คือหลักปัจจยาการ ยิ่งพินิจยิ่งเบิกบาน ทรงเปล่งอุทาน ประกาศชัดมงคลชัย สี่สิบเก้าวันผ่านไป ตัดสินพระทัย ประกาศพระศาสนา จึงเสด็จดำเนินมา จากแคว้นพยา สู่เมืองพาราณสี โปรดพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูปที่ เคยปฏิบัติพระองค์มา ทรงแสดงปฐมเทศนา เรื่องจตุราริยสัจสี่ประการ พระโกณฑัญญะประธาน ผู้ร่วมอุดมการณ์บวชตามเสด็จพระทศพล ได้บรรลุอริยผล เป็นอริยชน ระดับพระโสดาบัน ครั้นแล้วน้อมอภิวาท กราบทูลขอบรรพชาเป็นภิกษุสงฆ์ จึงสมเด็จพระพุทธองค์ ตรัสว่าเธอจง เป็นภิกษุมาเถิดจงมา พระประกาศสิทธิวาจา เสกพระอัญญา โกณฑัญญะเป็นพระสงฆ์ องค์แรกในโลกนี้จง จำให้มั่นคง วันนี้พระสงฆ์เกิดมา วันอาสาฬหบูชา พระไตรรัตนา สมบูรณ์สมเจตจำนง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ รวมทั้งสามองค์ เรียกว่าพระรัตนตรัย เป็นทรัพย์เครื่องปลาบปลื้มใจ มิมีพิษภัย แก่ผู้นับถือบูชา ณ วันนี้ดวงจันทรา โคจรหมุนมา บรรจบครบรอบขวบปี คล้ายวันอาสาฬหปุณณมี อันพระชินสีห์แสดงปฐมเทศนา วันกำเนิดพระสงฆ์สาวกศาสดา เอกองค์พระรัตนตรัย ข้าน้อมกายวาจาใจ เคารพนบไหว้ คุณพระศรีไตรรัตนา ดอกไม้ธูปเทียนนำมา สักการะบูชา ด้วยจิตชื่นชมยินดี เดินประคองอัญชลี เวียนรอบปูชนี ที่ประทับพระทศพล ขอคุณพระไตรรัตน์ดล บันดาลมงคล สิริสวัสดิ์พิพัฒน์เทิน